My first kiss went a little like this. And twist.
เรา
เยอะเลยอ่ะ
เป็นเหยื่อ โอ้ยรถเยอะจริงๆนะฮะ เมื่อกี้เราโดนอะไรคะน้องน้ำ
โดนยื
เรา
โดนถึง
โดน
โดนปลาตอด
เรา
พี่ตังบอกว่าเราเป็นหนอนที่อยู่ในคันเบ็ดแล้วหย่อนลงไปในน้ำแล้วมีปลาลุมถึงลุมตอด น่ากลัวไม่เคยเจอ
กลัวคิวรถไปเลยเชียว
ตกใจเลย
คือเราแย่งกันพูด แย่งกันพูด
จนงงเลยอ่ะ
ก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เฮ้ย
ฟังรู้เรื่องแต่เขาพูดแย่งกันพูดจนเราไม่รู้ว่าตกลงอะไรกันแน่
จะเอาอะไรต้องการจะ
เขาต้องการจะสื่ออะไรกับเรา
เสนออะไรให้ดิฉันหรือ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
เขาไม่น่ามาแย่งกันเนี่ย
นี่เราเดินมาจากตลาดดาวเรือง
เขาบอกว่าอีกกิโลนึงใช่ไหมคะที่ถึงที่พัก
ใช่
ที่พี่ตังเปิดไว้
ใช่ใช่นี่ไงอันนี้เป็นเรือนพัก
เกสต์เฮาส์
เออ
โทรถามโทรไม่ได้พี่ตัง โทรไม่ได้
เขามีเบอร์โทรนะคะแต่ว่า
โทรแต่โทรศัพท์เราโทรไม่ได้
เฮ้ยแต่แฮปปี้มันให้ใช้ ได้ป่าวะ
ใช่น้ำโทรแล้ว
พนักแฮปปี้เหมือนกันเนาะ
น้ำก็แฮปปี้เนี่ย
อ้าว
ลาวจีเอ็นดีแท็ก โทรหาพี่ตัง
ปะโถ อะไรเนี่ย น่ากลัวไปหน่อยนะให้พักที่นี่
โบกก็ไม่ได้ โบกเที่ยวไทยเดียว
คือเป็น แขวงหนึ่งของประเทศสปป.ลาวที่คิวรถเยอะมาก มาก คือ มีรถประมาณ เกิน20 คันแน่ๆที่เดินผ่านออกมา เฮ้ยแปร
อย่าจอดรถ อะไรหน้าบ้าน
อย่าจอดรถลิฟ
อย่าจอดรถ
เออ อย่าจอดรถลิฟ ขอบใจ <laughs> อ่านเอาแต่ขอบใจ ชุด เรากำลังหาที่พัก ราคาถูก เฮ้ยเราจะเอาที่พักที่ราคาไม่เกิน300นะทุกคน
ขอให้พักที่ หลัง พักบ้านนี้ไหม ของนอน
นอนในสวน ตรงนี้จะโล่งแล้วสังเกตเรา
สถานีตำรวจอยู่ไหนวะ โอ้ตำรวจ
อย่าตาม ลูกค้า ทั่วประเทศเลยเนี่ย ให้ท่านได้ในทุกมุมทั่วประเทศ โอ้ย แต่มันได้ feel จริงๆ
อยากเที่ยวโหมาลงเลย ของพักมาจ้า ของ ให้เช่าห้องเท่าไหร่จ้า ออกมาหากันไหมคะ
ไม่ใช่แขก ไม่ใช่
อีนี่
ถ้าแขกต้องอีนี่แน่ๆจ้ะ
เว้ย
ไม่ต้องให้ติดต่อชั่วโมงหน้าใช่ไหม ไม่ใช่บอ
ครับ
ของพัก เอา ของคู่ว่าเตียงเดียว ของราคาเท่าไหร่ มันมี300 400 300กับ400
100กับ400 300คือ
300เป็นของทางไหนจ้ะ 300มันกับ ลูกค้าจะเบิ้ล ของ300 350 400
เปิดเลยเหรอ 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 คือยังไม่เข้า เปิดให้ดูกันเลยทีเดียวเชียวแล คือกะผลักเข้าไปในห้องแล้วจ่ายตังค์เลย พักก่อนพี่รักพักก่อนไป เดี๋ยวสาวๆทำหน้าที่แม่บ้าน
นี่ 300 300
โอ้
เค้ก
เอ เอา
เอาของวะ
ทีละ ทีละเหี่ยวแล้วทีละเฉา
ไม่อยากนอน
ทีละเฉามากเลยเนี่ย
400เอา400อยู่ 300
300ก็นอนได้แล้ว จะเดินดูก่อน ว่ามันน่าจะมีที่นอน200เป็นเรือนไม้ที่จะนอนได้ปูเสื่อ
อยากได้200
คือไม่ต้องมีเตียงหรอก
บ้องขึ้นไป400
เออเดี๋ยวมาดูใหม่แล้วกัน เนาะ
เดี๋ยวยางว่าเบิ่งไหม
ขอบคุณครับ
เอาที่เราไม่กล่องมันเองก็เห็นกัน
ขอบคุณค่ะ
บางทีเราบอกกูตากแดดต่อ
ก็จากเมื่อกี้นะคะ ไปต่อ
เสียโคตรออกเอื่อยอะ
ไปต่อราคาไม่เชิงไปต่อราคาไปถามราคาเขาค่าห้อง
เราก็ไม่เอา
แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆคือเราไม่เอา
คือเราไม่เอา
เราอยากเดินเราอยากได้ริมแม่น้ำ
ก็ไม่ริมนะ
ก็ไม่เชิงแต่มันก็เห็นแม่น้ำแล้วอ่ะมันเห็นแม่น้ำแล้วก็โอเคแล้ว
ก็เกือบแล้วนะ แล้วก็เหมือน ที่เจ้าของเนาะเขาเป็นคนไทย
ที่เจ้าของก็เป็นคนไทยนะคะ โอเค
เออ
ห้อง
ก็เขาก็หามอเตอร์ไซค์ให้เราได้ในราคา240
โอเคค่ะตกลงได้ที่พักแล้วนะคะ บ้านอุ่นๆ
คือ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า
Restaurant and Homestay
อย่างไอ้ที่ดูเมื่อกี้ก็ห้องน้ำในตัวแต่ห้องแคบไม่รู้ที่นี่เป็นที่นี่ยังไม่ได้เห็นห้องเลยนะตกลงไปแล้วแต่เราเชื่อในสัญชาตญาณของเรา
เรียน ไม่รู้หรอก จะได้แล้วก็ได้เถอะ
นะคะ แล้วก็แผนเราอาจจะมีเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอันนี้ดูภายในร้านนะภายในบ้าน ก็คือห้องของเราพี่เขาขึ้นไปทำให้อยู่เพราะว่า ลูกค้าเพิ่งเช็คอินออกไป
หนูชอบมัน
นี่นะ เขา โอ้มีหลายห้องนะเนี่ย โอ้เย่ เราที่นอนแล้วเว้ย ห้องนี้นะคะโอ้ใหญ่กว่าเมื่อกี้เยอะ
นู่นนู่นนู่นมีวิวด้วย
โอ้ยวิวดีนะคะวิวดี
วิวด้วย
เดี๋ยว ต้อง มันต้องเปิด ใหญ่กว่าที่เราไปส่องมืดๆเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวต้องเปิดมุ้งลวดก่อนเราถึงจะเห็น
มันไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก
พี่ชื่ออะไรคะเดี๋ยวจะได้เรียกถูก
ปอค่ะ
ปอนะ <laughs> ค่ะเราไม่ริมน้ำแต่เราก็
สบายนะคะ
ขอส่องให้ดูหน่อย มันไม่เห็นน่ะ นะคะ คือเราอยู่ริมน้ำล่ะ จังหวะนี้ อันนั้นคือร้านอาหารกาแฟโบราณกาแฟชงๆใส่ถุงเท้าอะนะคะ คือ บรรยาย เดี๋ยวขอซูมก่อน
ตอนแรกไม่ตอนเขาชงไม่ได้
ความข้น
อือหือ
ดูไม่ขึ้นเลย
หลุดไม่ขึ้นเลยอะ
ดูไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ส่งพอ
บรรยายสิ
ไม่ตอนแรกเราก็
ดูไม่ขึ้น
นึกว่าเหมือนบ้านเราไงเราก็นึกว่ามัน
ดูดิเหนียวติดหลอด
มันยากว่ะ
เหมือนบ้านเราไง
เออ
เราก็ไปสั่งเพราะว่าไปกินกาแฟ แล้วก็ไม่เห็นมีกาแฟเนสมีอะไรกาแฟโบราณ ตักนมมา แล้วก็ไม่รู้พยักหน้า
ตักนมข้นมาด้วยช้อนแกง
ช้อนโต๊ะอ่ะ
โดยตักมา แล้วไม่รอให้มันไหลด้วยคือพูน
ขูดเยอะด้วย ขูดเอาจาก
คือใช้โกยอ่ะไม่ได้ตัก
แล้วแบบว่าตักครีมเทียมขวขวขว
ตักเทียมอีก
ชงออกมาแล้วหัน
ปอนครึ่งพูน
มาอีกทีมีน้ำแข็งอยู่ในถุงแล้วไอเนี้ยหนืดๆลงไป
เทลงไปแล้วมันก็
มันเป็นชั้นระหว่างกาแฟกับน้ำแข็ง
มันไม่ได้ไหลลงไปทีเดียวนะ
มันรอมันละลาย
แล้วตอนนี้มันก็ยัง <laughs> สูบอีกรอบ
มันยังไม่
เป็นเหนียวเหนียว
ครีมเทียมสังเกตครีมเทียมยังไม่ละลาย
ยังเป็นผงๆไอ้ขาวจุดขาวๆนั่นคือครีมเทียม
เขาให้เรากรุบกรอบหรือเปล่า
เขา ตั้งใจให้เรากรุบกรอบแหละมันเป็นแท็กติก
ไม่หลับแน่เลยอ่ะจะพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อน
<laughs> จะพักผ่อน <laughs> สูตรไปแล้วกาแฟ
กาแฟโบราณ
คือความจริงเราสั่งถุงเดียวแล้วมาแบ่งเป็นสองแล้วก็เติมน้ำได้นะ
เค็มมาก
กาแฟโบราณเป็นแบบนี้ป่ะ บ้านเรามันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่เหนียว
คือเก็บไว้จนโบราณหรือเปล่า
หนืดแล้วอ่ะ
แจ่มมาก อันนั้นหวานปกติอันนี้หวานน้อย ใส่น้อยกว่าเขานิดนึงแต่
อันนี้ใส่น้ำตาลเองแต่เขามีน้ำตาลเนาะพี่เนาะ
ใช้นมข้นอีกแล้ว
เขามีแค่นมข้นกับครีมเทียมแล้วก็ไอ้นี่
แล้วมันจะไม่หนืดได้ยังไง
กาแฟถ้วย นม
นี่นะคะ
My first kiss went a little like this.
I said no more sailors and no more soldiers with your name in a heart tattooed up on the shoulders. This is like whiskey, it gets me drunk, and I wake up in the morning with the taste of your tongue. In the back of the car, on the way to the bar, I got you on my lips, I got you on my lips. At the foot of the stairs, with my fingers in your hair, baby, this is it. She won't ever get enough when she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make her say, ooh. She won't ever get enough when she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make her say, ooh.